สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกที่ติดตามรับชมอยู่ทั่วโลกนะครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่ที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมถนนศรีสมาน อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับขณะนี้กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3แล้วก็บัตรชั้นที่4นะครับก็ได้เดินทางเข้ามา ในพื้นที่นะครับอีกสักครู่นะครับเวลา 15 นาฬิกานะครับท่าน รัฐมนตรีนะครับแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็จะ เดิน ไปพบปะไปทักทายกับพี่น้องทหารผ่านศึกที่รออยู่ทางด้านหน้านะครับอีกสักครู่นะครับท่านก็คงจะเดินทางลงมานะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับตามที่ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็จะมี ท่านพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงนะครับ แต่ว่าท่านสมคิดเชื้อคงเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับแต่เมื่อช่วงเช้านะครับก็มีท่านอดีตสสเต้ท่านมงคลกฤษสุขสินธรานนท์ก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับบรรยากาศในพื้นที่ในขณะนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควร นะครับ บรรยากาศนะครับทางด้านหน้าบรรยากาศขณะนี้ก็เป็นไปด้วยความคึกคักมีพี่น้องฐานผ่านศึกเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับหลายพันนายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมก็จะถ่ายทำภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องฐานผ่านศึกที่ติดตามรับชมอยู่ทั่วทั้งประเทศได้รับชมกันครับ
ถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้เสร็จแล้ว
ครับก็บรรยากาศในขณะนี้นะครับก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนมาก นะครับก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ เพื่อรอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับมาพบปะมาทักทายพรบเงินผดุงเกียรตินะครับเราก็จะทราบในวันนี้นะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับหากไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรจึงไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับบรรยากาศในพื้นที่ขณะนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนอบอ้าวนะครับ อบอุ่นใช่ไหมนะครับ นะครับขณะนี้นะครับ ก็มีหัวหน้าสุวิทย์หัวหน้าสำนักงานสวัสดิการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับก็มาดูแลความเรียบร้อยหัวหน้าอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องทหารผ่านศึกที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ทั่วโลกไหม
ก็ อยากจะกล่าวขอบคุณนะครับแต่ที่พี่น้องทหารผ่านศึกทั่วประเทศนะครับได้มีส่วนร่วม ในวันนี้นะครับถือก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเรานะครับที่มาร่วมกันผลักดันเรื่องเงินผดุงเกียรตินะครับแล้วก็มากล่าวขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านรวมทั้งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ช่วยผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ้าวเป็นยังไงล่ะคุณสรชัด
สวัสดีครับ
สรชัดเนี่ยมาทำไม
มา ก็ขอบคุณคณะรัฐมนตรีครับ
ผมว่าไม่จริงนะครับ ไม่ใช่อยากได้เงินผดุงเกียรติเหรอ
อยากได้
ต้องบอกตรงๆนะถ้าไม่งั้นเขาไม่ให้นะ
ไม่ได้
ใช่ไหมอ้าวนี่มาจากไหนนี่นี่สองคนนี่มาจากไหนนี่
ปักธงชัยค่ะ
โอ้โหปักธงชัยนักรบหญิงโอ้โห นะครับ ครับก็มีพี่น้องฐานผ่านศึกเดินทางเข้ามาในพื้นที่รอแป๊บหนึ่ง ขณะนี้รัฐมนตรีกำลังจะออกมา
ทั้งหมดที่เดิมจัดแถว
โอ้ย
จัดแถว
อะไรวะ ทำไมเสียงดังจัง โอ้โห เอ้ย
สวัสดีครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ทนได้
ไม่ร้อนเท่าไหร่ ครับวันนี้ก็ผิดคาดนะครับเพราะว่ามีพี่น้องฐานประตึกเดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับป๋ามาจากไหนครับเนี่ย กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
อ๋อไม่ค่อยได้ยิน
กินแล้วกินแล้ว
<laughs> โอเคครับผม เอานะครับก็เป็นพี่น้องฐานประตึก นะครับมีทั้งอาสาสมัครฐานพรานนะครับฐานกองประจำการจากหลายกองพลจากหลายกองพันก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ นะครับ ขณะนี้นะครับทางท่านรัฐมนตรี กลาโหมนะครับก็กำลังจะ เดินลงมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับอีกสักครู่นะครับบรรยากาศในพื้นที่ขณะนี้ ก็ต้องบอกพี่น้องนะครับว่าร้อนมาก เป็นยังไงเป็นลมเหรอ โอ้ เขาบอกทหารไม่ใช่เทียนไข ใช่ไหมถูกแสงไฟหรือเปลวแดดจะได้ละลาย คมไหมคมพอสมควรใช่ไหม นะครับ โอ้ โอ้แล้วคิดว่าจะได้เหรือมาเนี่ย
ไม่ได้ก็มาไว้ก่อน
มาไว้ก่อนสู้ไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นอะไรเป็นครอบครัวหรือเป็นอาสาสมัครฐานพรานหญิงเลยเนี่ย
อาสาสมัครทหารพรานหญิงค่ะ
แต่เดิมประจำอยู่ที่ไหน อ๋อจังหวัดสตูลอยู่กรมไหน
อยู่กรม 4051
อ๋อ โอ้สุดยอด